ก็แดดมันร้อน คนนั้นไม่ใช่หุ่นยนต์ที่อยู่ทนตากแดดทั้งวัน ก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัว เอาไว้ช่วยทำครัว ได้กรีดยางตัดอ้อยขุดมัน แต่กลัวหน้าหนาวกลัวหุ่นยนต์หนุ่มสาวไม่ชอบหนาวแอบก่อไฟฟิง
แม่งมั่วทั้งมึงมั่วทั้งกวางเว้ย ห่ามึง เฮ้ย ช่วงนี้ บ้านมึงหมาหอนบ่เกอะ
บ่ค่อยหอน คนบ่ตาย
โว้ยบักปอบมึงคนละหอน กูบอกไว้ก่อนเลยล่ะ <laughs> ขันบ่มาเนี่ยกูบ่มีเงินเติมน้ำมันไปเลือกแท้ <laughs> บอกแล้ว มึงมีสีเรียกไปปะ
ผมเลือกเขา แต่เขาบ่เลือกผม
ทุยบักข้ามึง บักเจ้าชายข้างรัก
เบอร์13ถือสัจจะซื่อกินไม่หมด
ว่าทำไมเกอ
ไม่สารงานเก่าไม่ก่องานใหม่ไม่โปร่งใสไม่จริงใจความดีไม่ค่อยจะทำสร้างความระยำอยู่เป็นประจำใจไม่
ว้า มักนโยบายบักนี่เถอะวะ โดนใจครับเว้ย แม่งเอ้ย จังได้กูสิกาให้เบอร์บักนี่แล้ววะกล้าโกงกล้ากินนี่ไหม เอ้ย
เว้ย
ขับรถสิ่งแน่
โอ้ยวัยรุ่นใจร้อน นั่งกันยังไงนี่
โอ้ย กระโซเรื่องขึ้นมาวันนี้ละ
มันจะไปหอนจังไดเขาตรวจสอบกันสะซ้ายเงินเขาเข่งคือหยังนี่
ตรวจสอบยังไง คือว่าคุมไต่ได้อยู่เขาเอารายชื่อกูไปแล้วไหม
ซื้อสิทธิ์ขายเสียงผิดกฎหมายหรือ
กูว่าซื้อสิทธิ์ขายเสียงอย่างไหนกูว่าตอนไหนกูว่าตอนไหน เขาเอารายชื่อกูไปซื้อกูไม่ได้ว่าซื้อสิทธิ์ขายเสียงนี่ล่ะ ว่ามึงนี่เมีย
เห็นบ่พักเมื่อกี้สวนไป
โดนใจแม่งนโยบายโดนใจครับอะ
มันตำหมา ไม่โปร่งใสเอ็งเอ็งเอ็ง
<laughs> ปลอมไงมันตำมาตีนั่นนะ
ตำหมาเหรอ
โอ้หาไงเลยนึกว่าใส่เอฟเฟกต์มาห้องเอง
เจ้าของหมากำลังสิเลือกกันเลยเซาเลือกเลยเครียดไล่ตำหมาเขา
โว้บามัน เซ็งๆไว้ช่วงนี้ มีกิจกรรมอย่างละลายความเซ็งบ่เนาะ
มันมีบารับน้องไม้สวดอยู่ไหม
บาลับขี่อย่างบาลับอย่างที่มาเปิดตอนกลางวันเดี๋ยวนี้
เขาเปิด24 ชั่วโมง เปิดฮอด25 ชั่วโมงพุ่นก็มีเงินน่ะ
ต่อยมือ26ก็บ่ได้ไปดอกกูบ่มีเงิน
ปกติดิ
บ่มี
ไปลักตู้บริจาควัดก็ได้ตัว
มันบาป เดี๋ยวย่านได้เป็นเปรต
เอ้าเป็นเปรตก็ดีตัวมึงจะได้สูงขึ้นมึงไม่อยากสูงดิ
ผมบ่อยากสูง อย่าได้เตะปากคน
อย่ามาล้อเล่นกับมัน มีแผนบ่ล่ะ
คิดว่าเขาเข้าไปในร้านนี่ นั่งคนละโต๊ะ เพื่อหยังฮู้บ่ เพื่อ ยามมันสิเก็บเงิน เขาไปเลยแกล้งมีเหลือง แล้วก็แล่นหนีออกมาจากร้าน
สามคน เขาสิเสียหรือ
มันบ่ยากดอก แต่ผมเอิ้นหมู่ผม นักแสดงมาเพิ่มจะได้วุ่นวายหลายๆ
ข้านี่ มีฮอดเอกตาหาเรื่องเอกตาแล้วเหรอ
เอกตาหาเรื่อง เอาวะแค่นี้
เอา สูสีไป
ถ้าได้ยินคำนี้คือ เอาเลย มองหน้าอยากมีเรื่องเหรอแค่นี้แหละ
เออ
ได้เลย
เออนี่ซิก
งั้นเป็นซิกเป็นซิกเป็นหก ไปร้านก่อนเดี๋ยวผมไปตามมู
ข้านี่ซัวปะนี่ ก็ยังหยานเมียอยู่หรอ <laughs> อีห่านี่แหม มันรู้ป่าวะ ทางบ้านหมังเลยมัน
บ่แม่นแต่ทางบ้าน ผมก็มังคือกัน
จาง บักสวนกับมูลคือนานมาเดี๋ยววะ
เดี๋ยวเราก็มาแล้ว
อุ้ยถามโดนเหรอ
ลูกพี่ลูกพี่ นี่เด้ ผมว่าแม่นเด้ แม่น
บักสวนล่ะ
เราตามมา
เต้ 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 มาอยู่บ้าน ฮัลโหล
ฮัลโหล
มึงอยู่บ้านมั้นี่
ยามไหนมึงนี่ใส่หนี่กูจักเที่ยเนี่ย
เอากูมาชวนไปร้านเรานี่ไหม
ยามยืมมึงคือเว้าดีแท้เงิน200อ่ะ
เดี๋ยวกูไปผู้เดียวเอง
มึงก็ใส่กูแน่บักควย เอาเลยบ่ เอาเลยบ่ เอาเมีย ไปเจรจา มึงบอกอย่างนี้กูบอกว่าเอาตามแผนเลยบัว ตามแผน ตามแผนแม่ ตามแผน เอาเลย เข้าไปเจียรจา
เฮ้ยมองหน้าอย่างมีเรื่องเลยวะ
จังซี่ละมึงเฮ็ดจังซี่เร็วเร็ว นี่ ตีกู สมจริง อีกอีกอีก เอ้ยโดนทำเลย ลายก็ลงมาเล็ก เฮ้ย เอา ให้กูตีไม่ตี อ้ายเธอทำร้าย
ให้กูถามจะคำแน่ไหมมันเกิดเหตุอิหยังขึ้นฮะ
ก็มันสองคนน่ะมาหาเรื่องผมอ่ะ
หาเรื่องไหนกูเห็นแต่มึงมาตีเขาอยู่เนี่ย
ก็ย้อนมันมาหาเรื่องต้องได้ตีมันน่ะ
แล้วมันเสียจังไหนมึงออกจากร้านกูไปเลย ออกไป
กินไม่ได้ดอกร้านเนี่ย
แล้วกูเป็นหยังกันฮะ
มันหาเรื่องผม
บ่แม่นมึงสิไปหาเรื่องเขาเขาจะไปตีมึงอะนะ
เอาอีกเจ๊ กูสิไปหาเรื่องเขาให้หยังมันหาเรื่องพวกกู
เอามันก็เว้าอยู่มึงหาเรื่องมัน
หาเรื่องยังไงมันตีแล้วมันก็ไปอ่ะ
แล้วค้าเหล้ามึงเสียจังไหน
เอาที่มาค้าเราตรงไหน ร้านมึงตัวต้องรับผิดชอบพวกกูแม่ให้ลูกค้ามาตีอ่ะ
สิมารับผิดชอบจังไหน
ก็มันตีพวกกูในร้านมึงอีเจ๊
กับซูเป็นคนกินเหล้า
เอา กินอยู่แต่ว่าร้านต้องรับผิดชอบตัว
กูสิรับผิดชอบจังไหนกูไม่ได้บอกให้คุยมาตีกันในร้านกูได้ล่ะ
อ้าว วางที่ไว้เจ๊ เนี่ย
ปาดลูกพี่สุดยอดใช่ปะตีฮอดผู้หญิง
โอ้หนาบ่คือแม่กูเด้อบ่มีซื้อในทะเบียนราษฎร์เด้อล่ะ ทางบ้าน กูที่ทางอีหมาไอ้โซซูไปเอาได้กำไรแล้วไป ปล่อยมันทิ้งนี่ละไปมาเลยไง ว้าย บักข้านี่ก็ตีแห้งนะเจ็บบ่
เจ็บ
เอ้า ไปหาอยู่ร้านก็ไม่เห็นมีไผจักคน
อยู่ร้านจังไดพวกกูถ่าบักโดนเห็นแตะมูมึงตัวเข้ามาบักข้านี่แม่งเล่นแห้งแห้ง
หมูใส
กับมูมึงตัว บักมูนักแสดงมึงนั่นน่ะ
หมูผมบ่ว่างผมไปตามบักเตี้ยอยู่บ้านน่ะ
กับมูมึงน่ะบักเต้บักสักลายน่ะแม่นบ่
บ่แม่นบักหัวหยิกๆมันสักลายใสไม่ได้สักลาย
บ่แม่นหมูมึงติ
บ่แม่นผมบ่ได้พาไผไปเลยนี่ไปหาอยู่ร้านไม่เห็นมีไผอยู่เห็นแต่อีไม้นอนสลบอยู่นั่น
เออก็กูต้องตีมันน่ะนะ
โอ้ตีผู้หญิงอ่ะ โอ้โหสุดยอดเลย ตีเพศแม่
เอาบักนั่นบ่แม่นหมู่มึงติเนี่ย
บ่แม่นสิไปหมู่จังไหนผมไปนำหาหมู่อยู่บ้านมันบ่อยู่บักเต้มันบอกว่ามันบ่ว่างผมเลยได้ไปผู้เดียวบัดทีนี้พอผมบ่ได้พาหมู่ไปอะเข้าไปบ่เห็นพ่อไผเห็นแต่อีไม้นอนอยู่ไอ้ออกมาตอนไหนผมยังบ่รู้เลยขี่รถมาหาเจ้าพ่อกันอยู่เนี่ย โอ้ย
แม่งเอ้ย
โอ้ย
กูได้เจ็บตัวฟรีเลยเอามอไซค์ไปนะแม่บักห่านี่แม่ มึงบ่ได้เฮ็ดหยังมันบ่อีไม้อะ
หืม
สักกะดีตีสลบแล้วกดก่อนเลย
มันโกนหน่อย
ก็แดดมันร้อนคนน่ะไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนตากแดดทั้งวัน ก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัวเอาไปช่วยทำครัวใช้กี่ดังตากดมัน แต่กลัวนั่นนะ ก็มัน
เขาบีบให้กูจับหน้า เออโอ้ย
อย่ามาขี้เขี้ยวอย่ามาขี้เขี้ยวกับฉันได้ไหมจะหลับมันหลอนทำไมทำฉันเสียใจมากี่พันครั้งขี้ข้านประกอบหัวใจที่เจ้าเคยเหยียบให้มันนางพังถ้าเลิกนิสัยเจ้าชู้บ่ได้จงฟังอย่ามาขี้เขี้ยวอย่ามาขี้เขี้ยวกับฉันได้ไหมถ้าหลับมันหลอนทำไมทำฉันเสียใจมากี่พันครั้งขี้ข้านประกอบหัวใจที่เจ้าเคยเหยียบให้มันนางพังถ้าเลิกนิสัยเจ้าชู้บ่ได้จงฟัง